เขาได้ลองมาโดนแล้ว ลื่น หาแนวรอลื่นได้ก็ดี
หมอกระเซลดี
เราเลื่อนกับกาแฟไฟทนแล้ว
เอาหาให้หมอหน่อยมีไหม
น้ำยาสไลด์
ใครพกมาบ้าง
โอ้เพียเก๋เอาไปแล้วไหน
ให้หมอทำ
ไม่มีหรอกครับพูดเล่นๆ ไม่มี
ตัวนี้ประวัติ5 เดือนมาครับ ประวัติผสมมาแล้ว5 เดือน
5 เดือน
อันนี้ไม่ชัวร์ว่าติดไม่ติดเนาะก็เลยให้หมอ จริงๆ ใช้มือก็ได้หมอในแกล้วงเป็นหมื่นตัวแล้วครับ อันนี้เพื่อสาธิตว่าเรามีอุปกรณ์กันนั้น
เอาไปทำออกให้มันโล่ง ก็เหมือนเราไปทอดนั่นแหละเอาหมอไปสวนออกให้หมดเลย
โอ้ยลูกมันดูดนมไม่ซื้อหรอกคุณหมอ ลูกมันดูดนมไม่ซื้อ
ดู
เจอหรือยัง
เจ้าของไปดูด้วยเจ้าของไปดูด้วย ลองรับดูแล้วใช่ไหมอ๋อไปดูกับของวิมแล้ว
เอาคว้าเห็นเบิ่งอันนี้ว่า
ไปดูนะครับ ใครสนใจครับมีเครื่อง
ไปดูเห็นไหม มันเป็นตัวยังไง
ตัวลูกเป็นตัวไปส่วนที่เห็นเนี่ยคือเม็ดกระดุม เม็ดกระดุมจะเริ่มเกิดประมาณ40 กว่าวัน 40 กว่าวัน ตัวผู้หรือตัวเมีย ถ้าตรวจเพศเนี่ยก็ประมาณ60-70 วัน
เป็นยาดี
ก็จะสามารถ
ยังทำตัวผู้ตัวแม่วะนี่แม่
ตัวนี้เป็นหัวลูก
ตีนอยู่ทางไหนตีน
โอ้